โย่
ยาวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ตอนนี้
KDD
เรามา ถ่ายงานอยู่
ใช่ครับผมตอนนี้อยู่ที่
KDD
ราชเทวีนะผม KDD
ก็มาหาวิวสวยๆ
ใช่
ถ่ายกันอยู่กันครบแก๊งเลยวันนี้
โลแกงเลย
ทักทาย เฮ เฮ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  นี่ ลูกพี่ทักทาย ดีครับ นั่นแน่ <laughs> กำลังจัดแสงอยู่จังหวะนี้ยุ่งๆนิดนึง นะครับผม เฮ้ย วันนี้ก็ ชิวๆครับยาวไปตื่นกันตั้งแต่เช้ามาตั้งแต่10 โมงอ้าวคนสวนที่ไหนเนี่ย คนสวนที่ไหน อ๋อเหรอ โอ้แต่ คุณตั้มสุทนอยู่ไกลมาก เดี๋ยวจะพาทุกคนไปหา ว่าพี่ตั้มทำอะไรอยู่ ครับ ตอนนี้เป็นรายงานสดเลย นะ ก็ วันนี้เป็นการ ออกเขาเรียกว่าอะไรออกกองครั้งแรกของ พวกเรา KDD ก็มาหาที่สวยๆถ่ายรูปกัน โปรโมทเสื้อนี่ อันแน่เสียงมาแล้ว ทำอะไรอยู่ครับผม
กำลังนั่งเฝ้าแบบอยู่ครับ
กลัวเขาหายเหรอ
นั่งเฝ้าแบบ นั่งเฝ้าข้าวอยู่ค่ะ
ใช่ กลัวน้องเหงา
วันนี้ มีแบบว่า พี่ๆสาวๆน่ารักมาถ่ายเป็นแบบให้เราเต็มเลยต้องขอบคุณทุกคน
ได้ต้องขอบคุณทุกคนด้วย
นั่นแหละครับแค่นี้แหละบายอ่อนทักทายเฉยๆบ๊ายบาย